กำลังรับชม koonbank Channel วันนี้เราก็จะมาเอ่ออยู่กับอะไรก็ไม่รู้ครับอ๋อค้างค้างค้างจริงๆ โอเค ได้ละ ก็พอดีผมไม่ได้รีวิว map ก็เพราะเพื่อนคนหนึ่งไม่ว่างอะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำเล่นๆในนี้กันก่อน ไม่มีอะไรมากแล้วก็มาแกล้ง เอ็น พี ซี เอาแล้วกัน จะแกล้ง เอ็น พี ซี กันดีกว่า วันนี้คลิปบ้าๆบอๆครับ มาแกล้ง เอ็น พี ซี กัน เอ็น พี ซี นายโดนแกล้งแน่ เอ็น พี ซี ไอซ์บี้นะอยู่นี่ บล็อกสักบล็อกบล็อกบล็อก redstone อ่ะ ได้ละ โอเค ขั้นตอนแรกที่เราจะแกล้งมันครับ เราขอสร้างอะไรให้ใหญ่ๆก่อน เห็นนะ ก็ขอตัดคลิปนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผม โอเค กลับมาอีกครั้ง แล้วก็ได้ทำเสร็จแล้วครับ แค่นี้ แกล้ง เอ็น พี ซี ซะ คุณจะเห็นนะครับว่ามันไม่ตรงรางกัน แต่พอเราปิดสวิตช์นี้ ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนราง เรามาแกล้ง เอ็น พี ซี กันได้แล้ว ณ บัดนาว เดี๋ยวนะวาง เอ็น พี ซี ก่อนแรกแกล้งให้มันวนสักสองสามทีก่อน โอ้ยแหละ ก็เปลี่ยนทิศทางครับ ปั๊บ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ว้า ลาก่อน เอ บี ซี ก็ได้ตกลงไป อ้าว โอ้ ตัวเล็กด้วย อ้าว วางผิด แหลกจัด ถอยไปสิ ฉันจะวางรางรถไฟ ไหลไปเล่นๆก่อนเลย แล้วเราก็ทำการแกล้งได้ ฝากลาก่อนอย่าไปอย่าไปอย่าอย่าอย่าไปสิเดี๋ยวฆ่าทิ้งหรอกฆ่า บี ซี ซะหน่อย โอ้ เอา เอ็น พี ซี อยู่นี่ นะครับ แล้วก็มา แยกมันกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องกลับไปอีกทางก่อน ไปกลับไปจึ๊บลงกลับไป ได้แล้วได้โอกาสแกล้งวิ่งลาก่อน นี่ก็เป็นกลไกแกล้ง เอ็น พี ซี ฉบับหนึ่งนะครับ ก็ เราจะมาดูอย่างที่สองกัน ผมก็ขอตัดคลิปนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมก็จะชอบเล่นไอ้นี่มาก ผมปรับเป็นดึกแต่คุณจะเห็นเป็นเช้าว่าผมปรับ Night Vision เอาไว้ วิธีแกล้งนะครับ ซอมบี้จะไม่ ซอมบี้จะจะอยู่ตรงกลาง เราก็จะให้ เอ็น พี ซี เข้าไปจน เพราะว่ามันถูกขังคุก อยู่กับลูก แล้วมันก็อาจจะเดินเหยียบ เจ้าแป้นได้ ระวังเอ็นระวังซอมบี้ไม่ให้ตรงนั้นตัวเดียวนี่หว่า อืมบอกก่อน อืมอืมอืม นะครับ ลืม อ่าอ่าให้ออกเลย โอเค No ฉันอยู่กับซอมบี้ แล้ววิธีแกล้งครับ ใช้ซอมบี้ตัวนึง แล้วก็ให้มัน โดนกินไป เอ็น พี ซี ตัวนี้นิ่งเลย เออ เออ ตาย โง่เหลือเกิน เออ เอาวิ่ง วิ่ง นะครับ เรา จะเห็นนะครับ ถ้ามันเป็น เอ็น พี ซี แล้วมันเจอซอมบี้ มันจะวิ่งนะครับ เพราะว่า เอ็น พี ซี นี่กลัวซอมบี้มากครับ ซอมบี้มันจะกัด เอ็น พี ซี ทำให้กลายเป็นซอมบี้ เอ็น พี ซี Village ซอมบี้ ซอมบี้ เอ็น พี ซี Village นะครับ ตรงนี้สงสัยทำเล็กไปก็ขออภัยครับ ก็ขอตัดคลิปนะครับผม กลับมาอีกครั้งแล้วครับผม ครั้งนี้เราก็จะมีฝ่าย เอ็น พี ซี กับฝ่ายซอมบี้ โอเค เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งประจำการพร้อม อ๋อเปิดเดี๋ยวดูกระจกก่อน เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งประจำการพร้อม พอแล้วคู่ไหม อ้าวอีกตัวหาย เฮ้ยมันวาร์ปได้ โอ้โห เอ็น พี ซี สุดยอด มันไปไหนแล้ววะ อ้าวมันไปนู่นแล้ว ยังไม่ได้ชมกันเลยครับ นี่ครับ นี่คือหลักการนะ ตอนดึกครับ เอ็น พี ซี จะวิ่งเข้าใกล้ประตูที่ อยู่ใกล้ที่สุดครับ เพราะมันจะกลัวความมืดจากซอมบี้มาก แล้วผมก็จัดการวิ่งแข่งขึ้นมาครับ ใครจะวิ่งแข่งชนะ โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้นำไปแล้ว เข้าประตูไปแล้ว แล้วมันก็จะ โง่หลุมพรางเราครับ เอาเข้าไป เข้าไปสิ อ๋อ เนื่องจากตรงนี้เป็นผู้ชนะก่อนครับ เราจะให้รางวัล เอาไปเลย ลาก่อน รางวัลครับผม ลาก่อน โอ้ เด็กน้อยน่าสงสาร เอออย่าทะเลาะกัน เดี๋ยวให้รางวัล เอา เอา เอาคนละรางวัลนะ ลาก่อน <laughs> ในเมื่อมันไม่เข้าครับ เมื่อมันไม่เข้า เราก็ซอมบี้ โอ้แหลก เข้าไหม ลาก่อน ไม่ ซอมบี้ คนนี้บอกว่าเราสบาย ไม่ ซอมบี้ มันจะทำยังไงอ๋อตรงนี้ให้ให้รางวัลครับ ความอยู่รอด จริงๆมันก็ไม่ถึงนะครับ ลาก่อน เด็กตกน้ำ อ้าวเฮ้ยเอ็นพีรอดด้วยโอ้โห สุดยอด โอเค ตัวนะ อ่าซอมบี้ช่วย เราไปฆ่าซอมบี้ครับอืม นี่ อ่า ลงลงอีก ทุกที่ ลงลาวาไป แค่นี้ครับโอ้คลิปก็จะจบลงเพียงเท่านี้แน่ อ่ะ ก่อนไปนะครับผมมีทีเด็ดจะแกล้งมัน มีทีเด็ดจะแกล้งมัน โอ้ปุ่มปุ่มนี่ ทำนะครับดูนี่ ความเอ้งว้างอันไกลโพ้นไกลตรงไหน โอ้มองไม่เห็น โอ้ยแหละ เอาเป็นไม้ดีกว่า มองเห็น ปิด night vision แล้วก็เปิดเช้า มีซอมบี้มากเลยอะ เดี๋ยวเคลียร์มอนเลย เป็น พีฟูก่อน โอเคพอละ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าโอเค จับมาไว้ เต้น จะ มี ฉัน โอ้แม่ แก่เธอ ก็ในลึกลงไปที่สุดในใจของฉันมีแค่เธอ โบ ดาดาดา ดา ดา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  มีแต่เธอ มองลึกลงไปที่สุด นี่ตุ๊บ อ้าวชีพแล้ว ออกมา เอ บี ซี ไม่ทันนะโอ้ อ้าวก็ขอไปแล้วพอดี มันแหลกกระตุกมากก็ ขออันจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ชมครับสวัสดีครับ